สวัสดีครับ ผมนาย pongsathat koedbamrung รหัสนักศึกษา 65040145102 สาขาคอมพิวเตอร์ศึกษาครับ อยู่หมู่เรียนที่ 5 ครับ วันนี้จะมาตอบคำถามเกี่ยวกับหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เรื่อง ภาวะผู้นำทางการศึกษาครับ ภาวะผู้นำทางการศึกษาที่อาจารย์ให้มาคำถามท้ายหน่วย 5 ข้อนะครับ ก็คือมีดังต่อไปนี้ ข้อที่ 1 Leader คืออะไรและเป็นอย่างไรใช่ไหมครับ Leader ก็คือเป็นผู้นำและเป็นอย่างไรก็คือเป็นบุคคลที่มีอิทธิพลต่อผู้อื่นในการชี้นำดลใจ หรือกระตุ้นให้บุคคลอื่นทำงานสำเร็จลุล่วงตามเป้าหมายขององค์กรที่กำหนดไว้ แล้วกำหนดไว้ร่วมกันโดยยึดหลักคุณธรรมจริยธรรมในการบริหารจัดการนะครับ เช่นบริษัทนี้ตั้งเป้าหมายว่าจะไปในทิศทางนี้ก็ต้องไปในทิศทางนี้นะครับผม ส่วนข้อที่ 2 Leader มีบทบาทและความสำคัญอย่างไร Leader ก็คือแบบเป็นหน้าที่ที่รับผิดชอบในการชี้นำการปฏิบัติงานและกิจกรรมต่างๆเป็นอย่างดี รับฟังผู้อื่นอยู่เสมอ ผู้นำที่ดีมี 5 ข้อดังต่อไปนี้นะครับ ดังนี้นะครับ 1. เป็นศูนย์รวมของพฤติกรรมกลุ่ม 2. เป็นผู้ที่สามารถนำกลุ่มไปสู่จุดมุ่งหมายที่ต้องการได้ 3. เป็นผู้ที่ได้รับเลือกจากสมาชิกของกลุ่มในสังคมมิติ 4. เป็นผู้มีอิทธิพลเหนือผู้อื่นในกลุ่ม และสามารถทำให้กลุ่มนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ครับ 5. เป็นผู้ที่มีคุณลักษณะหรือพฤติกรรมของความเป็นผู้นำ ข้อ 3 leadership เนี่ยคืออะไรและเป็นอย่างไรใช่ไหมครับ leadership ก็คือเป็นภาวะของการเป็นผู้นำก็คือความสามารถในการปฏิบัติงานของผู้นำเพื่อให้เกิดประสบผลสำเร็จภาวะความเป็นผู้นำนี่ก็เป็นศิลปะในการทำงานของบุคคล จะไม่ว่ามีอิทธิพลในการจูงใจของผู้อื่น และก็ทำให้ผู้อื่นนี่เกิดการทำงานร่วมกันอย่างประสบผลสำเร็จครับ แล้วก็ 4 leadership มีบทบาทและความสำคัญอย่างไร มีบทบาทและความสำคัญอย่างไรก็คือ มีบทบาทของความเป็นผู้นำหลักๆอยู่แล้วเนี่ย ความเป็นผู้นำนี่จะมีพฤติกรรมออกมาให้ทันต่อเหตุการณ์และอนาคต มีอยู่ทั้งหมด 8 ข้อที่สรุปได้ดังนี้ 1. หน้าที่ผู้นำในฐานะการวางแผน 2. ด้านการสอนงาน 3. เป็นผู้นำในการใช้เทคโนโลยี 4. เป็นผู้นำในฐานะผู้ประสานงาน และ 5. เป็นผู้นำในฐานะนักแก้ปัญหาครับ 6 ครับ เป็นผู้นำในฐานะ นักพัฒนา 7 เป็นผู้นำในการส่งเสริมวัฒนธรรม 8 เป็นผู้นำส่งเสริมด้านประชาธิปไตยครับ มาข้อสุดท้ายกันนะครับ ระหว่าง leader กับ leadership นี่มีความแตกต่างกันอย่างไร leader นี่จะเป็นผู้นำทางด้านบุคคลเนาะ ก็คือเป็นผู้นำด้านบุคคลที่ได้รับเลือกมาหรือแต่งตั้งมานะครับ ส่วน leadership เป็นเครื่องมือในการสร้างผู้นำขึ้นมา จะเป็นมุ่งการเฉพาะพฤติกรรมของผู้มีอำนาจเหนือผู้อื่นนะครับ โดยบทบาทของ leadership ก็จะเป็นผู้บริหารแล้วก็จะต้องเป็นผู้นำ ในขณะที่ผู้นำอาจจะไม่ใช่ผู้บริหาร ผู้บริหารนี่ที่ประสบความสำเร็จจะต้องเป็นผู้ที่ มีภาวะผู้นำสูง ส่วนผู้บริหารที่ขาดภาวะผู้นำจะบริหารโดยการใช้อำนาจตามหน้าที่ตามที่ ระบุตามกฎหมายไว้ และผู้บริหารที่มีภาวะทางผู้นำนี่จะหลีกเลี่ยงการใช้อำนาจที่มีอยู่ แต่จะสร้างศรัทธาให้ลูกน้องปฏิบัติงานให้บรรลุตามเป้าหมายครับ การรายงานก็ การตอบคำถามก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้ด้วยครับ การตอบคำถามก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ